ช่วยถ่ายพี่เอตัวเล็กกว่าพี่อั้มนะคะ
ได้ตัวเล็กแล้วครับพี่เอ
จริงๆชุดนี้อ้วนจริงเขาผอม
จริงๆผอมมาก
อ้ามอ่ะ
แต่ชุดนี้มันต้องพองๆอะค่ะ
หิวข้าว
ตากล้องมองเนาะ
มาพี่ตี
อ่ะพี่
รับ
วันนี้มาออกงานกับน้องใหม่ใช่ไหม
น้องใหม่
น้องใหม่
คะพี่อ้ำ
น้องใหม่ล่าสุด
ใช่
ใหม่น้องใหม่ร้ายมาก
น้องใหม่ในวงการ <laughs> ร้ายยังไงคะน้อง
ร้านยังไงคะ
เมื่อวานน้องใหม่ก็ส่งอาหารมาที่บ้าน
อั้มคะ ใช่ส่งทุกวันเลย
ให้เรากิน ส่งบ่อยมาให้เราอ้วน
โอ้
เพราะน้องใหม่
คือเวลาเรารู้ว่าเราต้องถ่ายพรีเซนเตอร์ที่เป็นแบบด้วยกันเราก็อยากสวยกว่าอั้มแล้วเราก็อยาก
ค่ะ พี่เอกันซีนพี่อั้มเหรอคะ
พี่เออยากตัวเล็กกว่าอั้มและพี่เอก็มั่นใจเสมอว่าพี่เอคนเดียวเท่านั้นที่จะฆ่าพี่อั้มได้
พี่อ้ำมีความเห็นว่ายังไงบ้างคะมีความ
เอาสิ
น้องขอโทษพี่น้อง
เห็นกับคำนี้
อ้ำยอมเขาอยู่แล้วพอวันนี้อ้ำก็มาถึงอ้ำก็บอกว่าเอ๊ะน้องใหม่ทำไมเขาไม่มาสวัสดี
ขอโทษ เราแยกห้องแต่งตัวไอ้ครับ
รุ่นพี่มาถึงแล้วเขาไม่ร่วมห้องแต่งตัวกับรุ่นพี่นะ
รุ่นพี่
ขอแยกคนดูแล19คน
แล้วก็เลยต้องเดินไปคารวะนิดนึงบอกว่าน้องอั้มขาน้องใหม่ในวงการขออนุญาตสวัสดีพี่อั้มนะคะเดี๋ยว
ก็เลยเรียก มาข้างหน้าสิใช่ไหม
ตัวพี่เอ
ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวนะคะพี่อ้ำ
ให้คำแนะนำยังไงกับพี่เอบ้างครับ
โอ้ยเหนื่อยมากอ่ะเป็นคู่กับอั้มนี่เหนื่อยจริงๆอ่ะ
ทำไมครับ
เขาไม่คุยกับอ้ำเลยเขาให้เขาคงหักเงินอ้ำโฆษณาตัวนี้นะแต่เขาไม่คุยกับอ้ำเลย เขาไม่ถามเลยว่าจะเอาอะไรเขาเก็บตัวเงียบ
เออ
นักแสดงนะมันต้องเก็บตัวเงียบไม่คลายความลับว่าเขาจะใส่ชุดอะไรจะยังไงอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วก็ไม่บอกน้ำหนักด้วยว่าน้ำหนักลดลงเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วให้ทุกคนเก็บเป็นความลับ
เมื่อวานเราส่งอาหารไปเขาก็ไม่กิน
ไม่กิน
อ้ำส่งของหวานไป
แล้วมีการบังคับอีกว่ากินให้เห็นเดี๋ยวนี้โทรถ่ายรูปมาด้วยส่งมาให้ดูคือแบบเป็นผู้จัดการนะคะไม่ใช่เป็นรุ่นพี่แล้วว่าแบบว่า ถ้ารุ่นพี่เขาแค่ดุนิดเดียวไอ้นี้แบบเธอไหนท่องให้ดูสิว่าพูดยังไงสคริปต์ยังไงอ่านทุกอย่างตรงไหม
คือคนเนี้ยโทรไปบีบงานเขา
คือแบบ โทรไปบีบงานพูดให้ฟังเดี๋ยว
เพราะน้องใหม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยน้องใหม่อยากจะแบบว่าไม่กินข้าวดีกว่าวันนี้กินแบบอันนี้นะ
น้องใหม่ขอนอนน้องใหม่ขอเอาผิวไอ้เนี้ยค่ะ
ขอนอน 12 ชั่วโมง18 ชั่วโมง
ขอนอน18 ชั่วโมงไอ้เนี้ยเนี้ยพี่รุ่นพี่ในวงการก็ดุตลอดว่าดูแลตัวเองบ้างหัดกินบ้างเดี๋ยวแบบเป็นลมเป็นแรงไอ้เนี้ยค่ะคือจริงๆไม่ใช่อิจฉาอยากให้เราแบบไม่สวยไอ้เนี้ย
ความฝันเขาคือวันนี้เลยนะคะ
เหรอ
พี่เอต้องขอบคุณ
ยังไม่ต้องร้องไห้นะคะไม่ได้งานไม่ได้งานดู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 
ไม่ได้งานรับรางวัลโอเคโอเค ไม่น้องอั้มเราก็ดีใจที่คนเห็นค่าของเราว่าเราสามารถเป็นพรีเซนเตอ่ร์ได้อย่างเนี้ย
ใช ระวังแขนหักอยู่นะ
คือถ้าทุกคนรู้ในชีวิตวงการบันเทิงพี่เอไม่ได้อยากเป็นผู้จัดการดาราเลยที่เข้ามา
อยากเป็นดารา
พี่เออยากเป็นดารา
ไม่เดี๋ยวไป
<laughs> พี่เออยากเป็นดาราสาวท่านหนึ่งอย่างเนี้ยน้องอ้ำก็รู้อย่างเนี้ย
เขาไม่อยากเป็นผู้จัดการเขาอยากจะเป็นดาราคนหนึ่ง
วันนี้พี่เอ ค่ะ
บางทีให้เขาตามงานเขาไม่ตามเพราะเขาแบบเขาคิดว่าเขาเป็น
เขาเป็นดาราแล้ว
ใช่
แล้ววันนี้
เนี่ย
อ่ะจริงๆพี่อั้มบอกไหมว่าการที่เขาเป็นดาราต้องมีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้าง
พี่เอเป็นแล้ว
บอก <laughs> พูดสิ
อ่า
ไม่มี ก็
ไม่มีก็เป็นพี่เอนี่แหละค่ะใช่บอกว่า
เธอทำดีอยู่แล้ว
ค่ะตอบ
เนี่ยเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองถ้าเธอทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวพี่อั้มจะสอนรุ่นน้องเอศุภชัยเองไอ้เนี้ยค่ะ เนี่ยแบบเห็นไหมชุดวันนี้แบบพองนิดนึงเขาก็บอกว่าเนี่ยจริงๆตัวจริงผอมกว่านี้อีกนะไอ้เนี้ย
อ๋อ
ทำหน้าที่ดีมากไอ้เนี้ยดีกว่าที่เราเคยทำให้เขาอีกไอ้เนี้ยค่ะเรารู้สึกแย่
อ้าว เธอไม่เคยทำอะไรเลย
ก็เธอบอกฉันว่า
เธอหักอย่างเดียว แล้วเธอก็ทำไปถ่ายคลิปวิดีโอให้ทีละ20,000 20,000
เออ
เธอใจดีอ่ะ
น้องอั้มอย่าว่าพี่เอต่อหน้าคนอื่นสิพี่เออายเขา
โอ้ยเด็กขอโทษน้องใหม่นะคะ
ขอโทษน้องใหม่นะคะ
แต่น้องใหม่ก็
ทำได้ดีไหมคะวันนี้
ทำได้ดีไหมน้องใหม่ทำ
ทำได้ดีแต่เราไม่ได้คุยกันเรื่องนี้นะมันเหมือนกับคนมันคู่แข่งกันนะเนาะ
โอ้ย
มันก็จะไม่ได้คุยกันทุกเรื่องอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออ
แค่โทรหาเขาเขาจะบอกว่า จะนอนแล้วนะ
ค่ะ
เอาเขาบอกจะบีบงานให้เอาไหมเอาจะให้ตอบว่าอะไรอ่ะก็ให้เรา พูดให้ฟังไงแล้วก็เอา
พูดได้ฟัง
บอกคิดเองไม่เป็นเหรอ
เออ
พูดมาเหอะเดี๋ยวพี่เอไปจัดแปลงเองอะไรเงี้ย
เออ
มีให้คะแนนวันนี้ไหมคะเป็นไงบ้างคะ
เขาดีค่ะเขาตั้งใจแล้วเขาก็ดีใจที่ได้เจอทุกคน
ใช่พี่เอดีใจที่ได้เจอพี่ๆน้องๆนักข่าวทุกคนด้วยนะคะ
ไม่ต้องร้องไห้ต่อพอแล้วจบ
<laughs> ไม่ตอนหลังเวลาหยุด
สอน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  พี่เอตื่นเต้นไหมครับได้รับพรีเซนเตอร์ในรอบแบบหลายปีหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ
ตื่นเต้นที่ได้อยู่ใกล้พี่อั้มแบบว่าเหมือนกับคิดในใจว่าถ้าเราทำผิดพี่อั้มจะดุเราไหมอย่างเนี้ยเหมือนเมื่อคืนอ่ะนอนไม่ค่อยหลับเลยคิดในใจว่าแล้วเราจะเดินหลังอั้มยังไงดีให้น้องอั้มรู้สึกว่าเราไม่ขโมยซีน
อ๋อ
เออ
เขาอย่างเนี้ย
ที่ผ่านมาไม่ขโมยซีน
อย่าเลยเธอเคยพูดวันหนึ่งฉันจำได้เธอบอกว่าถ้าจะตีใครต้องตีอั้มพัชราภาก่อน เธอเป็นคนพูดหลายปีที่แล้วฉันจำได้
น้องอั้มอย่าจำสิ
ว่าถ้าเขาจะเป็นดาราเขาต้องตีอั้มพัชราภาให้ตายก่อน
เออ
พี่เอไม่ใช่เป็นคนใจชั่วร้ายขนาดนั้นนะคะน้องอั้มค่ะ
เขาเคยพูดเลย
เออ
ขอถอนคำพูดเลยไหมครับพี่เอ
ขอถอนคำพูดค่ะ คือตอนแรกนะคิดกลางคืนเมื่อคืนเลยว่าในเมื่อตัวเปลี่ยนแล้วเล็กลงเราจะพูดเสียงสองได้ไหม
แล้วยังไงคะ
พี่เออยากพูดเสียงเล็กๆบ้างได้ตัวเล็กเท่าน้องอั้มอย่างเนี้ยค่ะได้ไหมคะน้องอั้มคะ
เศร้าแล้วค่ะ ได้ค่ะพี่เอสวยค่ะ
แกล้งเล่นกันค่ะ
แต่พี่เอหลังจากทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ยืมชุดพี่อั้มมาใส่ได้หลายชุดเลยนะ
โอ้โห คือเล่าให้ฟัง
ซื้อเลยอ้ำขายแต่ฉันก็ให้ฟรีด้วยฉันก็ใจดีเธออย่าบอก
ซื้อ เธอใจดีอะไรชุดเธออ่ะเธอก็ขายตลอดแทนที่จะให้พี่บ้าง
นี่ฉันซื้อแสนกว่าฉันขาย20,000
แล้วก็ขายไหมล่ะเธออ่ะเธอรู้ไหมฉันติดกระดุมไม่ได้
เธอฉันไม่อยากด่าเธอต่อหน้าคนเยอะ
โอเคโอ
ออกจากประเทศไปเขียนเรื่องอื่นคุย
เคโอเค
พี่อ้ำกลัวหลุดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
คือพี่เออ่ะซื้อชุดพี่อั้มแล้วเมื่อก่อนอ่ะเราก็ยังปั้นดาราน้องๆผู้หญิงบ้างแต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครเลยมีแต่แค่อ้ำพี่อั้มคนเดียวเราก็ซื้อแล้วเราไม่รู้จะเอาไปให้ใคร
อืม ค่ะ
เราก็ต้องเอามาดูแล้วก็ อย่างนั้นฉันก็ต้องใส่เองสิในเมื่อดาราผู้หญิงไม่มีอยู่ที่บ้านแล้วอ่ะน้องอั้มอย่างเนี้ยค่ะก็เลยเราใส่เองแต่เรายังติดอกติดอะไรแบบนี้ค่ะเพราะบางทีโครงสร้าง
พอดีเลย
เพราะเรามีหน้าอก
ของ สรีระของพี่เออะอนาโตมีมันไม่เหมือนน้องอั้มอย่างเนี้ยพี่เอก็เลยแบบลดไปเรื่อยๆก็ผอมลงก็ใส่ได้น้องอั้มอย่าเพิ่งหันหน้าหนีสิคะพี่ๆนักข่าวก็อยากฟังอย่างเนี้ยก็เลยกินเข้าไปนะคะแล้วมันก็ได้ช่วยระบายแล้วเราก็ใส่เสื้อผ้าน้องอั้มได้แล้วค่ะทุกวันนี้
อ่ะโอเค
นะคะน้องอั้มขาต่อไปน้องอั้มก็ไม่ต้องเอาเสื้อไปขายคนอื่นแล้วนะคะขายพี่เอคนเดียว
ได้ค่ะนี่ยาวมากแล้วเธอจะให้ฉันซื้อรายการไหนไหมออกไปชั่วโมง
โอเคโอเคค่ะน้องอั้มขาโอเค
ออกไปชั่วโมงไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะเอาพี่อ้ำควร
โอเคค่ะ
ฝากละกันค่ะสำหรับตัวนี้เออ
ฝาก
ฝาก
ค่ะ
นะคะก็ฝากนะคะเราสองคนเขาจะถอยหลังสิฉันหันหน้าอย่างเธอกันซีนฉันหรือเปล่า
โอเค โอ้ <laughs> เดี๋ยวเธอสวยกว่าฉันเนี่ยถ้าฉันยืนตรงกับเธอฉันจะหน้าใหญ่ฉันก็เลยถอยหลังแค่หนึ่ง เนี่ยโอเค
ให้เกียรติรุ่นพี่
ค่ะ
แล้วพี่ก็จะให้เกียรติโดยการที่ไม่ต้องหันไปตาไป
โอเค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 
ก็เราก็ขอฝากนะคะเราสองคนนะคะ
ครับ ค่ะน้องอ้ำ
ก็คือฝากตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะที่ เราได้รับเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่
ตัวนี้เราทานเองด้วยทดลองทานก่อนที่เราจะ
ค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะก็ฝากแล้วนะคะ เราเป็นครอบครัวปนัญชิตาแล้วนะคะ
ค่ะ พี่เอก็เหมือนกันค่ะขอฝากด้วยนะคะที่พี่เอทานเข้าไปมันช่วยให้เรา ในระบบขับถ่ายแล้วก็หลายๆอย่างนะคะผิวพรรณด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างในสำหรับพี่เอนะคะ
ว่าผิวพรรณสวยๆค่ะ
จริงเหรอคะน้องอั้มขาอยากเปิดให้ดูมากเลย
ไม่ต้อง
โอเคโอเคโอเคนะคะพี่เอขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
พี่อ้ำ
โอเคไม่ผ่าน
เพิ่มเติมนิดนึงค่ะแบบว่าหลายคนสังเกตว่าไม่ค่อยลงรูปกับพี่พกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะความสัมพันธ์ยังเป็นยังไงอยู่บ้าง
ไม่ค่อยเจอกันเลยค่ะ
ยังนานๆเจอกันทีอยู่
นานมากค่ะนี่เดือนนานแล้วค่ะ
ด้วยโควิด
ด้วยเหตุอะไร
ไม่เขาไปงานแต่งงาน แล้วเขาก็ไปเจอคนที่มีความเสี่ยงเราก็จะคุยกันแล้วถ้าไปเจอไปกินข้าวถ้าเจอคนที่มีความเสี่ยงก็เราต้องแยกกัน10 วัน ตั้งแต่กุมภาพันธ์ตอนนี้
ก็ยังไม่ได้เจอ
คือพี่พกมีแบบความสุ่มเสี่ยง
ไม่เราคือไม่ได้เจอไม่ได้คุยอะไรกันเลยค่ะแต่เล่นเกมด้วยกันอยู่ค่ะไม่ได้คุยไม่ได้เจอเลย
เพราะพี่อั้ม concern เรื่องโควิดมาก
ถ้าจะเห็นอั้มเจออั้มจะอยู่ชอบอยู่บ้านถ้าไปงานที่เลี่ยงไม่ได้ก็ไปอะไรเงี้ยไปทำงานบ้างเพราะว่า2 ปีที่ผ่านมาเดี๋ยวก็เงินหมดเนาะ
ใช่ น้องอ้ำ
พอเสี่ยง
มาทางเรา
อย่างวันนี้พอเสี่ยงปุ๊บอ้ำก็จะต้องระวังตัวเองไปอีกหลายวันค่ะ มันเป็นปกติของอ้ำมา2 ปีแล้วอ้ำใช้ชีวิตแบบเงียบๆคนเดียวตั้งนานแล้ว
แต่แฟนคลับจะเป็นห่วงว่าจะอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โควิดมันก็ห่างกันจริงๆอ่ะมันก็ทำให้ห่างทุกคนก็คงเป็นนะคะ
แล้วน้องอ้ำอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยอะค่ะ
แล้วเราก็อยู่คนเดียวตอนนี้ก็สบายใจดีเลย
สบายใจ
เล่นเกมด้วยกันอยู่ค่ะ
ยังพ้นระยะปลอดภัยของพี่พกหรือยังคะ
ยัง
ยังไม่รู้เพราะเขาว่าเป็นเพื่อนเจ้า
บ่าว
เพื่อนเจ้าบ่าว เขาต้องไปตั้งหลายงานนะคะ เขาจะเป็นต้องไป
คือเขาเจอคนเยอะเราก็เลยไม่ได้เจอ
ใช่ค่ะแล้วบางวันก็ไปกินข้าวเจอคนเสี่ยง
ขนาดพี่เอไปไหนน้องอ้ำก็ไม่ให้ไปหาน้องอ้ำ
ตลอดเลยว่าไม่ต้องมา
ไม่ต้องมา
อาจจะเช็คคนที่เพื่อนอ้ำที่อ้ำถอดแมสได้ต้องแบบมั่นใจอย่างวันที่อ้ำถอดบนเวทีก็เพราะว่าเขาตรวจ PCR
ATK ใช่
เขาไม่ได้ตรวจแค่ ATK เลย
ค่ะใช่
ATK ก็จะ
ไม่
ต้องพัดไหนเธอไปไหนมาต้องแอบสืบดูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่าหลังจากนี้ถ้าได้เจอก็จะได้เห็นซิงเกิลใหม่ของพี่อั้มกับพี่พกชอบร้องคาราโอเกะกัน
ใช่ไหมคะ
รู้สึกยังไงแบบว่าคนชอบเอาคลิปมาแชร์กันแบบร้อง
ไม่เราเลิกร้องมาตั้งแต่โควิดคือน้อยลงแล้วค่ะ น้อยลงแล้วค่ะ
แล้วเรื่องละครล่ะคะพี่เอจะเป็นผู้จัดพี่อั้ม
ให้พี่อั้มสัมภาษณ์เลยเพิ่งคุยกับพี่อั้มเมื่อตอนเช้าเองค่ะเรื่องละคร
ไม่ฉันพูดเลย
ไม่ที่น้องอั้มบอกว่าแบบเหนื่อยแล้วทำงานเหนื่อยเดี๋ยว หมายถึงว่าจะเล่นละครพี่เอพี่เอโทรไปเดี๋ยวค่ะ น้องอั้มก็บอกว่า
พี่เอขอให้เล่นละคร
ขอให้ใช่
พี่เอก่อน
ขอ ค่ะใช่ขอให้เล่นของพี่เอก่อนอย่างเนี้ย
ก็คือ ยังไม่หยุดยังไม่ลาใช่ไหมคุณแม่
อย่าเพิ่งลานะคะน้องอั้มพี่เอขอเพื่อทุกคนทั้งประเทศนะคะน้องอั้มขา
คุณไม่อยากดูฉันเล่นละครแล้วค่ะ
ไม่จริงคนอยากดู
คุยกันที่บ้าน
โอเค
โอเคนะคะ
โอเคนะคะ